คุยมาเลยมาคุยมาเลยอ่ะ
โอ้ย จังใดจังมาว่าป่าค่อยป่าหีจะแม่นเบาจันหลอกจันไล่ จะแม่นบ่มีมารยาทจะแม่นบ่มีการศึกษาจะแม่นล่ามก
พี่น้อง
แม่นผู้ใดล่ะร้องผ้าร้องผ้าว่าผ้าเห็ดน่ะ
ผู้ใดร้องเพลงนี้
คอยเตีย
เจ้าตัว
<laughs> ว่ามันบ่ได้ดอกมันผู้ดีตัวเองเนี่ย
ว่าดีจังไหนเลย
แล้วเบิ่งข้างๆก็แม่นำพัสลาผ้า
เบิ้งอ่างนาเด้
หันหน้ามาอำเบ
ว่าเราบ่ได้ดอกผู้นี้
เป็นหยังไง
เราบ่เคยแพ้ไผ
ข่อยบ่เคยแพ้จักเทีย
จักเถีย ผู้เฒ่ากับบ่แพ้
ข่อยบ่แพ้
เด็กน้อยกับบ่แพ้
ข่อยบ่เคยแพ้
ผู้ใหญ่กับบ่แพ้แพ้อย่างเดียวแพ้แว่
บ่แพ้ แพ้หยัง โอ้ย เขาบ่เห็นให้ข่อยผู้ดีแน่เนาะ
มามือนี่กับมาพ่อเราคือกัน
มาพ่อหยัง
พ่อวอ
โอ้ย ก็เป็นไปแต่สร้างเนาะพญาหานี่
เอาบ่ได้เลยบ่
มันงามจากลอกสีกูน่ะนะ ย่องกูงามบ่ฉันจังสันจังสีมันหยังบักล่ะถ่ายรูปบอกโอเซลฟี่ขออนุญาตถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยได้ไหมจ้า ยกสองขนาดขึ้น
ว้าย สองมือสอง
ไอ้ยกมาชูมือสูงสูงถ่ายไปให้พี่น้องเบิงถ่ายงามๆถ่ายมันเป็นเด้อ ถ่ายมันเบิงคนหลายๆ เอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้ยได้ไปด้วยเนี่ย โอ้ชุ่มมุนี่เอ้าช่วงนี้นะคะส่งต่อคุณอำหน่อยรจนันลำสู่อีพออีเมเฮาฟังในยกแหลกแหกหมานสกร
ครับผม
มากันแบบ30 30คือคุณอำหน่อยว่า
ครับ
นะคะเดี๋ยวสิหาว่าเอ้าเป็นหยังคือตั้งแต่มีตั้งแต่หลองตะล่ำแท้คือว่ามีล่ำเนี่ยคือมีตั้งแต่หลองมีตั้งแต่เพลงแท้
เอาใจผู้เฒ่าเอาใจเด็กน้อยเอาใจชมล่มสาวผัวเผือเอาใจไว้กลางคนเอาใจทุกกรรมทุกปลายมือนี่
จ้า ค่ะ ค่ะ จ้า
นะครับบ่ได้เลื่อนกันแท้แน่นอนได้ซ้ำกันเบิดสุผู้สุคนครับ
ค่ะเอ้าช่วงนี้ส่งต่อคุณอำหน่อยรจนันลำสู่อีพออีเมเฮาฟังค่ะ
มองนี่มันบ่แม่นปาก
เป็นหยังไร
โอ้ยมันเว้าน้ำเจ้าอยู่ตี
เว้าโลด
เว้าบ่ได้ดอกเด็กน้อยหลาย
เอาโอ้เพิ่นสิบอกสิสอนเอาดอกลูกเต้าเพิ่นกระไดสีดีสีซัวบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่น
เนี่ย
ขึ้นอยู่กับเจ้าของเพิ่นนั่นละ
เอาไก่เว้าสุฟัง
เว้าโลด ฮะ ฮะ โอ้ยเจ้าก็ว่าอีหยังบัว
คอย จะเป็นสอไว้สอจิกลิกจอก
ค่อยกับบ่ว่าค่อยแล้วบ่ค่อยค่อยอ๋อบ่ได้เทมาแล้ว ค่อยว่าอยู่มันโม่น้ำข่อย
เจ้าก็เป็นเรียบร้อยจังมือเนี่ย
จักมื้อนี้ข่อยละเป็นบ่เขี้ยวดอกพี่น้องบ่สิว่าโอ้ยกูไปเบิ่งอีใบพัสดีหีไงมันคือบ่เดางะเดางางไงเพิ่นมา เดี๋ยวพี่น้องสิเสียใจข่อยไปเปลี่ยนสุดก็น่าอาย
ไปเปลี่ยนส่งนะ
ข่อยใส่สุดนี้แล้วข่อยรู้สึกว่าข่อยเรียบร้อยข่อยสิเป็นไข่
โอ้ จมเอ่ยจมงามอลามเทแลตะลึงหน้าถูดดูดดึงโอ้ผู้เข้าประกวดหมายเลข 44 สัดส่วนของเธอ 16 16 16 0 สามารถหว่านปุ๋ยแล้วก็หว่านข้าวเฮ้ยมาติดตาม มาติดตามโอ้ย โอ้ย
โอ้ยห่ามึงเอ้ยไปยังก็มาตั้งไว้นี่ล่ะ บางคนสิออกบางคนสิไปใส่จักบาทซะเนาะ
ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ไม่เฮ็ดดีแต่
เอามาท่านนี่ถือกวางมาไหนเราเพิ่งไม่กันนะคันได้อได้เอาฟังกับฟังกวางก่อนแน่ มาว่าให้เดาก็ยากก็ได้เดามึงฟังหน้าฟังหลังเลย ฟังกวางแม่แม่สิบอก คันได้อ ได้อ ฟังหานี่มันเลือนคู่อีหลีเลย แม่บอกว่าอย่าฝ่าไปเดาใส่เย่เย่เขาเก่งแล้วมึงก็ต้องได้เก่ง ว่าแต่ก็เพ่งขึ้นละเลียนหาถ้าเขาคาเนี่ย เออ เอ้ย แม่บอกว่าให้ยืนเดาผู้เดียวสักวัน ฟังกวาง เออว่าแม่นไอ้เลียนลูๆเข้าไปเขาสิไหมมึงนี่ ย่านก็บ่ได้เดา คันได้อ ได้อ ได้อ กูบอกว่าอย่าสีตะหน่อยมันหูหนวกว่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงกลองเสียงหยังเลยถ้าเขาตีไปเดี๋ยวกูอยากเด้าไปก็เด้าไปเลย เบิ้งแม่สิบอกฟังเสียงกลองเด้อ คันได้อ เว้าไปเว้ามาไปสิค่อยแข็งซะเลย เย้ เอาไม่อีกทีมาสู่คือเก่งเดี๋ยวหน่อยชุบมือนี่ เอาหน้ากระดานสันหน้ากระดานเรียนสี่ หน้ากระดานเลยมาแม่มาแม่ คันใดอ ได้อสารสดังมาแต่ไหนเนาะ มาสองแก้วเนี่ยมาสองแก้ว ส่งให้เฮีย ส่งให้เฮียมาได้ไหนส่งให้เฮียวะ ส่งให้ลุกมาได้นะ ส่งให้ลุกมา กางเกงน้อยกางเกงน้อยลุก เอาดึงลงก่อนดึงลงโอเค ตกใจเบิดมือว่าตะเกงเนี่ยกางเกงไม่รู้ เหมาะสมแล้วแม่กำลังหาครูเปียกพอดีเลยมึงเป็นมวยครูเอก มึงก็สอนน้องมึงก็สอนน้องเนี่ย เอาไปสิเลยลูก เออสุดยอดเลยตีลังกาดิ ตีลังกาตีลังกาตีลังกา ซีรีส์เรื่องนี้เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเต้นไม่ถือคีย์ เออสุดยอดเลยตีลังกาดิ ตีลังกาตีลังกาตีลังกา ซีรีส์เรื่องนี้เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเต้นไม่ถือคีย์ สุดยอดเลย เหม็นตี อาบน้ำไปนี่เขาว่าหามึงเหม็น อาบแล้วถ้าโคโลนถ้าโคโลนหำเนี่ย โอ้ยบ้านไหนไฟฟ้าโคโลนหำ โอ้ เขาให้ท่าขี่ทะเลท่าโคโลนเป็นไอ้ท่าหำ ต่อไปท่าโคโลนท่าขี่ทะเลหำนี่ล้างสบู่เชื่อ เออ มันเหม็นตีลูก ลา เหม็นอีหลีตี ราคานี่อาบน้ำได้ดิกูว่า พิสูจน์กินนี่ไม่ดูลูกแม่กับพ่อมันใจมันเป็นยังมึงเน่าติ ลองบังไหมลองบังไหม ตีลังกามาตีลังกาตีลังกาตีลังกา ถอดเกิบแล้วมาที่นี่ ฮะ ฟ้าสี่เหลี่ยมว่าเป็นอย่างกับเส้นเก็บ ตีลังกาตีลังกาตีลังกา นี่ก็เป็นจันเลยเนาะเขาตายไปแล้วก็เป็นซุปสีเอา จะไม่มาฟังเปล่าฟังไฟ คนชอบฉวยโอกาส ไอ้เจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้าหน้าไอ้เจ้าหำเหม็น เอาชี้เธอบอกเธอสีเดาใส่เหม็นบ่เออจะล่มไหม ว่ามันล่มไปแล้วเขากับอาย เออพ่อต้องตีลังกาไปเนี่ยเรลูใส่มันเลย แอวลันปัด